มานี่มานี่มึงไปไหนเขาเข้าอะไรได้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ลามตัวอ้วนเต็มเลย ลามตัวอ้วนเต็มเลย ลุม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 
โอ้โอ้
ลุมมัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
แป๊บโอ้ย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 
โอ้
เฟิร์สค่อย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 เชนซีเดี๋ยวมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว่ะ
เหี้ยเหี้ยตายไปแล้ว ค่อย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  เดี๋ยวจะสอนวิธีการเวลาเราสู้ไม่ได้มันมีเทคนิคหนึ่งที่เมื่อก่อนทำได้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะทำได้ไหม กลับมากลับมากลับมา
ออกเกม
ก็เหี้ยละ
ออก กลับไปใช่ไหมได้เลย
กลับมาบ้านกลับมาบ้านเร็วๆก่อนก่อนที่มันจะสายเกินไป
แล้วแล้วคราฟทอส
โอเค เดี๋ยวจะสอนเทคนิคนะ เดี๋ยวให้เก๋าเกมผู้นี้เป็นคนสอนเอง อย่างแรกต้องมีค้อนก่อนนะเดี๋ยวทำโต๊ะคราฟเพิ่มแป๊บ นี่ไง แล้วก็ ทำสลับนะ
เฮ้ยระวังมัน เฮ้ยเหี้ย
เฮียมันมาได้ไงอ่ะแล้วมันมาได้ยังไงจอห์นนี่จอห์นนี่
เหี้ย
อา
มันมาได้ยังไงไอตัวนี้มาได้ยังไง
ผมตาย ผมตาย
ตัวเฮียนี้มาได้ยังไง ปิดลังกาก่อนปิดลังกาก่อนเอาไอตัวเฮียนี้ออกไปแล้วก็ปิดลังกา นั่นแหละเอามันออกไปเอามันออกไปก่อน เอามันออกไป
เออ
มันไม่ยอมออกเลย
มันไม่ออก
มันไม่ยอมออกเลย ออกไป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  จอนี่อย่าอย่าไปสู้มันจอนี่ จอนี่อย่าไปสู้มันกูบอกอย่าไปสู้มันมึงสู้ไม่ได้หรอกกูบอกอย่าไปตีมันไอ้เหี้ย
ผมสู้ไม่ได้เนาะ เออ เหี้ยแล้วเข้ามาเข้ามาเทคเข้ามา
เลยปิดปิดปิดเออสวยสวยปิดปิดด้านบนด้วยปิดด้านบนด้วย ปิดปิด เออสวยอย่างนี้แหละ
ไอ้ เหี้ยโคตรสู้ชีวิตไอ้สัส
เอาละนะเดี๋ยวจะสอนเทคนิคของเกมนี้ให้เอง อย่างแรกก็ต้องคราฟเจ้านี่มาก่อน ค้อนยังไงล่ะ ซึ่งค้อนมาคราฟยังไงเนี่ยอยู่ไหนวะ นี่ค้อน Wood Hammer นะเอานี้มา
กูขุดแม่ง
แล้วก็ใช้ เจ้านี่แหละ แพลตฟอร์ม แปะอย่างนี้เลย แล้วก็ทุบมันคนละหนึ่งที แล้วก็จะสามารถ โจมตีออกได้แต่อย่าออกสุดนะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะผลักเราออกไป ประมาณนี้ นี่ไงตีฟรีแล้ว เฮ้ยกูได้ lucky อะไรรู้อ่ะ
โอ้เล่ เอาแล้วทำไมออกได้นี่
กูบอก กูบอกว่าอย่าออกไปเยอะไอ้เหี้ย
อ่า
กูบอกอยู่ว่าอย่าออกไปเยอะมันออกไปได้
อ๋อ
จะฟูฟูอย่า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 
แย่แล้วเราเราอยู่เราอยู่ใกล้กำแพงไม่ได้แล้ว
ปิดปิด ปิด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  เดี๋ยวเจอเทคนิค
ทำทำทำบักดิ
เดี๋ยวเจอเทคนิคไร จอนนี่จอนนี่หลบก่อนจอนนี่ หลบไปก่อน
อย่าวิ่งมาวิ่ง
โอเคจอนนี่จอนนี่มามาจอนนี่
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
สวยสวยสวยเดี๋ยวทำหนึ่งใครใครออกไปมึงจะออกไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาเลิกออกออกไปทำไมนี่
ผมยังไม่ได้เข้าเลย
เอาปุ่มมันว่าปุ่มมันวาร์ปเข้ามาแล้วนะ เมื่อกี้เมื่อกี้มึงเห็นมันกูไหม
อะไรของมึงเนี่ย
เมื่อกี้มึงเห็นมันกูไหมกูเห็นมันวาร์ปเข้ามานะ
เออกูเห็นกูเห็นมึงเข้ามานะ
เปิดประตูเปิดประตูเออ
เออมันมาแล้ว
ไม่นะจอห์นนี่มึงใจได้ ไอ้น้อง ไม่น่า
อ่อนหัด
ไม่น่าพาเล่นมาสเตอร์เลยว่ะเฟิร์ส
ไม่เป็นไรเว้ยมันเรียนรู้จากสิ่งที่ยากๆอ่ะสิ่งง่ายๆมันเขาจะทำได้สบาย
อันนี้อันอันนี้เรียกว่าอะไรวะหลุมหลบภัยเราดีกว่าไหมเนี่ย
เออ
หลุมหลบภัย
หลุมหลบภัย หลบภัยที่เป็นภัยต่อจอนนี่อ่ะ
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฟิร์สเปิดประตู
วิ่งมา วิ่งมาเร็วๆวิ่งมาเร็ว
เฮ้ยตัวถือแขนมาเฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ๆเร็ววิ่งมา
อ่า
ปิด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  เฮียเราหมอกหมอกหมอกเริ่มลงแล้วหมอกเริ่มลงแล้ว
มีโกดนะเว้ยระวังโกดนะ
เฟิร์สเฟิร์สกูเหนื่อยแล้วเฟิร์สกูจิ้มไปตัวพวกเฮียเนี่ย
<chuckles>
พยายามพยายามที่จะหาวิธีเอาไว้กำจัดโกดอยู่เนี่ยโกดมาเราสวยแน่เว้ย
เจ้านี่เจ้านี่วิ่งหนีเอาตัวรอดอย่าอย่าตายน้องอย่าตาย
ถ้าโกดมาเราสวย
เออใช่ มานี่มานี่ เปิดประตูพี่เปิดประตู
เปิดยังไม่ได้เนาะ มามามา กูเปิดแล้วเร็วๆรีบมาเนาะ วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
เอ
<chuckles>
อ
เอาเอา
เออ เอากูเห็นมึงเข้ามาแล้วเปิดเปิด
ประตูอัดหน้า ปิดประตูอัดหน้าทำไม
กูเห็นมึงเข้ามาแล้วกูเห็นมึงเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ตอนมึงตายจนมึงมีไบโอมใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
ขอโทษครับยาย
กูต้องไปช่วยน้องว่ะ
ไปเลยเฟิร์ส เปิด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 คือมันสามารถกระโดดขึ้นมาได้ จะช้าแล้ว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 
กูจุกอยู่กูจุก กูพยายามกูพยายามจุกอยู่เอ้ยแต่ไบโอนี่มันมันไม่มีเช้าจะบอกให้ เพื่ออิสรภาพ
แล้วกดไม่ทะลุบล็อกได้
แท็กเจอโกดอีก
อืมไอ้เหี้ยจิ้มผีจิ้มผีอุ้ยเชี่ยเชี่ยตีโคตรเลยเอ้ยอย่ามาเตะตะกูอู้อู้ อู้ อู้ จะช้าเร็วจะช้าเร็ว โอ
กูออก้
อ่ะ เอาพูดมึงพูด
หนึ่งสองสาม
เกมมึงทำก่อนนี้เอาไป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 
หนึ่งสองสาม
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
ช่างแม่ง
สักที
ช่างแม่งเหี้ย
สักที
ช่างแม่งไอ้เหี้ย
สักที
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ อยู่ในเกม Minecraft สอง ดี อีกแล้ว
หนึ่งสองสาม
ก็วันนี้พวกเรา พอเหี้ยวันนี้พวกเราว่าจะมาตีบอสกันนะครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมแต่ดูจากทรงแล้วพวกเราความเก่งระดับนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ
เราแข็งแกร่งมากเลยอะที่เราจะบอก
ศพเต็มบ้านนี่อ่ะ
แต่นับเมื่อกี้เราแข็งแกร่งมากเลยอะ
เราสามารถเอาทองไปขายได้ป่าวะ
อย่าขายนะเว้ย
สมมติกูอยากเอาทองไปขายอะโกบราเนี่ย
น้อยเลย
โกบราเนี่ย
กูรู้สึกไม่คุ้มเลยที่กูขายทองไว้
เชี่ยสามโกเองเหรอ
ของจริงไงแท็ก
หยุดลองดีอะ
ซิลเวอร์บายเสร็จกูกูข้าวชุดก่อละ
มันจะมีแร่อะไรวะ
แท็ก
แร่ที่มึงคราฟธนูให้กูมันชื่อแร่อะไรวะ
ซิลเวอร์
silver เหรอมันคือแร่ silver เหรอ
ไม่รู้
ดูแป๊บ
แต่แร่ silver นี่กากกว่าแร่ทองมากเลยนะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราแบบชุดเกราะดีๆนะสนใจเปล่า
กูอยากได้ตีนมาตอนนี้ กูไม่มีตีน กูไม่มีเกราะส่วนเท้าเว้ย อ๋อแล้วมัน craft ยังไงนี่
เอาเอาตีน
craft ตรงไหนเนี่ย
มึงเอาตีน silver
อ๋อ craft ตรงทั่ง
เดี๋ยวเอาเอาตีน silver ไปเดี๋ยวกูใส่เสื้อ silver เอง
โอเคเชี่ยอะไรมึงเนี่ย เฮียที่เมนขึ้นเลยสัตว์ใครชุดครบ
มึงดูชุดกูดิ คุณทุเรศ
ไอ้เหี้ย มึงมึงเอาไอ้เฮ้ยกูกูข้ามขวานอะไรเหี้ยกูในสุดกูก็มีขวานใช้ ดูนี่ดิ
แท็กแท็ก
ฮะ
แท็ก
สารรูปมึงไงเหี้ย
เหมือนเหมือนไอ้ เหมือนเหมือนใส่ชุดมันใส่ชุดไทยแล้วใส่ห่วงยางไอ้ มึงมึงดูดิมึงกูใส่ชุดรบของไทยไทยสมัยก่อนแล้วแล้วกูใส่ห่วงยางอ่ะ กูท้อเลยอะ
ตอนนี้เราไปถึงไหนแล้วเฟิร์สตอนนี้
ตอนนี้เราพร้อมตีบอสแล้ว
ว่าพวกเราไปถึงไหนแล้ว
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เฮ้ยสาระดิวะสักที
ตอนนี้ เรามาถึงเรามีบ้าน เอ บี ซี แล้วเราก็ ตี ตีอ่ากอบลินไปครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า
อ่า
ครับก็ตามนั้นแต่เรายังไม่มี เอ็น พี ซี Goblin ใช้เลยก็น่าจะรอมัน โผล่ตามถ้ำนะครับ มึงเฮ้ยรูปเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่
รูปอะไรวะเนี่ย
ไหนวะ
รูป รูปหลุดมึงอะเฟิร์ส
เอ้ย
รูปหลุดมึงอะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของแบบ มี
มันเป็น
อันนี้มีใย
เป็น assassin วะ
ใยมุมประมาณร้อยเก้าสิบกว่าอัน
เฮ้ยขอขอขอ
อยู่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 ในกล่องที่กูเปิดเนี่ย
ไหนวะ กูเปิดไม่ได้กูเปิดไม่ได้
ไม้กล่องกล่องด้านล่างกล่องด้านล่างเออกล่องด้านล่าง
โอเคตอนนี้กูยังไม่ได้ใส่ชุดทุเรศสักที
โอเคหลังจากที่เรา ทำสคริปต์ไปครับก็มี เลน่าเพิ่มขึ้นมา ลานหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากก็พอดูด้วยไทยบอสนะครับ เพื่อ เพื่อฟุกชนะเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมา เพิ่มนี่หน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะให้มึงดู
ทำ arena มันใหญ่อ่ะ
มึงจะกูจะให้มึงดูกูในสารรูปใหม่
ไอ้ เฮียซ่อม arena ก่อนไอ้สัตว์สู้บอสแล้ว
กูกูทุเรศตัวตัวเองอะขอเวลาแป๊บนึง มึงไม่ทุเรศบ้างเหรอ
เฟิร์สแต่กูขาดไม้มากเลยวะ
เออมานี่มานี่อยู่ไหน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
กูให้มึงดูเลย กูเอาไม้ทั้งหมดที่กูตัดมาเมื่อกี้ มาทำสิ่งนี้หมดละ
ผิดหวังที่สุดเลยอะ เฮียครับมันมาเยอะแยะเนี่ยไอ้สัตว์สี่ร้อยกว่าขยายเลยแล้วกัน
กู กูเผลอกดเมาส์ค้างไปแล้วกูก็ลืมปล่อยแล้วมันก็มาเต็มไปหมดเลย ทำไม arena เรามันแปลกๆวะ
ไม่เป็นไร
แปลกๆมันมันจะมีเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ก็เพิ่มมาไง เฟิร์สเฟิร์สไปเอานั่นดิที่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  summon มา แล้วก็
ที่ summon อะไร
ที่ summon บอสอะเออ
เอาไว้บ้านเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไว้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 ไหนสักกล่องนั่นแหละจำไม่ได้
โอเคโอเค เดี๋ยวเตรียมยาไปด้วยแล้วกัน
เนื้ออะ เอาเนื้อไว้ตรงบ้านยัง ไอ้นี่ไม่ค่อยจำเป็นนะ
ไม่ไม่ได้ใช้หรอกไม่ทันหรอกไม่ได้ใช้หรอก ใช้ตรงนี้แหละ
ทำใจ โอ้
<laughs> ใช่ตรง ตอนนี้เราก็แข็งแกร่งแล้วเว้ย
พยายามยิงลูกตา
เพราะเราของจริง
ลูกตารักผมครบรักผมครบอย่า
เราของ กดเฮดใช่ไหมกินยา
อีกที อันนั้นอันอย่าอย่าอย่าอันนั้นมันไม่รู้ดิถ้าถ้ากินยาทั้งหมดในตัวนี่ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกินทีละอัน
กดบี กด บี
บีเหรอ อ่าจริงด้วยจริงด้วย
เดี๋ยวที่ summon อยู่ไหนวะ
กินกินแล้วนะ
กินแล้วเหรอ
ใช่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 
เชี่ยที่ summon รีบหาแบบ แพ็ค
ฮะ
เอาไว้ในมึงเอาไว้ใน piggy bank หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่จำได้ว่าไม่
พิก ลองดูดิใน piggy bank อะ
นี่ไงเจอละสามอันไปเดี๋ยวกูเรียกเอง
เรียกเลยก็ได้นะ
กินยาก่อนมึงกินยายัง
เรียกเลย
โอเค let's go เรียก แซลมอน สวยสวยสวย spam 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 จังหวะนี้แหละ โอ้
อุ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย บอลล็อกบอลล็อกบอลล็อก
เชี่ย
แต่สุดท้ายมันยาก ยิงแทบไม่โดนอ่ะ วิ่งตรงวิ่งตรงอย่าอย่าอยู่กับที่ จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้
มานี่มานี่มึงไปไหนเขาเข้ามาได้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แท็กสู้ๆจะรู้นายทำได้แม้ครั้งหนึ่งเราจะเคยมีความสัมพันธ์ที่ร่วมกันและ
กูยิงไม่โดน กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน กูยิงเฮ้ย เหี้ยชนะแล้วไอ้เหี้ย
เย็ด
กูยิงไม่โดนแต่มันโดนเลยไม่รู้กูตายอ่ะ มันโดนซัมมอนกู
กู
เหี้ยชนะแล้วเฟิร์ส
กูใช้ระเบิดรัวๆกูใช้ทุกอย่างเลยเมื่อกี้
เย้ โอเคครับก็สรุปว่าเราสามารถสู้บอสได้นะครับ <laughs> ปืนปืนแบบสู้ชีวิตมากอะแบบบอสบอสเฟสสองพูดแล้วแม่งหลบฮ่อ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 แล้วแบบ ไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลยแบบ fire rate มันต่ำต่ำ
กูเป็นกระสอบ กูเป็นกระสอบทรายนี่ แล้วบอสมันตายตรงไหนอะ
อืม ขายอันนึงด้านบนมีปะ
เฮ้ยลูกปั้นได้ลูกปั้นกี่อันนะ
ได้สองขายขายไปหนึ่ง
เฮ้ยเว้ยขายทำไมอ่ะ
เอาผมผมเป็นไงวะ อ่ะ
ไม่เอาไม่เอามาตั้งเป็นบรรพบุรุษไว้เหี้ย
เป็นตา เอาเอาไว้ไหนอะ
ของหญิงตั้งตั้งตรงนี้เลย
อันนี้ไว้ไหนอะ
ตรงนี้แหละ
แดมอ่ะอ่ะเปิดถุงมีถุงไหมตัวตัวเองมีถุงไหม
มีมีมี
โอเคเดี๋ยวเก็บของแป๊บ
โคตรรกเลย
จริงอะไรไม่รู้เต็มตัว
เต็มตัวนะแต่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ใช้ประโยชน์ในตอนตอนสู้ไม่ได้ ก็มาทำไมผลไม้เต็มตัวเลย
ก็บินบุก
บุกเลี้ยว เปิดในบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายของแล้วกัน อย่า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 เพิ่งวับ อย่าเพิ่งวับนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งวับกลับบ้านเดี๋ยวขายของ อันนี้ อันอันอันนี้เก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปสู้เดี๋ยวไปสู้บอส
เฮ้ยเอาเอาไว้ให้จอนอ่ะจอน
มีมี มีถุงปะ เฟิร์สมีมีถุงในตัวปะ
มีมีมี
เปิดเปิดเลยเปิดเลย
มีมี เปิดไงวะ
นี่ของไอออฟประตูลูปนะครับก็จะเป็นโลแดสที่ผมโคตรอยากได้มันเลย นะครับ เอาบอก damage สี่แล้วกันแทนเจ้านี่ วิธีใช้ก็กด
กูไม่ได้
D สองครั้งกับหรือว่า A สองครั้งก็ได้ ฮะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
อ่าสิ่งที่เราได้เพิ่มเติมคือเราเมล็ด seed ครับกับ เจ้าเล่ห์ของ <coughs>
เอาวาร์ปเลย
ไม่นะ ไม่ อันนี้ไม่แจ้งเตือนแร่ของไบโอมนะครับ ซึ่งแต่ละไบโอมเนี่ยมันก็จะมีแร่แตกต่างกัน อันนี้มันเป็นคอรับ
เตือนก็เฮีย
อันนี้เป็นคอรับเราก็จะได้เป็นแร่ม่วงๆนี่นะเดี๋ยวเคลียร์เจ้าพวก เชียนี่ก่อนเลย เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเข้าเข้าเข้าลบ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 
ของจริง
เดี๋ยวเอ๊เดี๋ยวลองของใหม่ก่อนนะครับเจ้านี้ ไปเลย
อืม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  ยิงมันเลยอืมอืม
เย้จบละ
ใส่เดียว กล้าใส่เดียวแอโรสมิธเหรอ เฮ้ยใครมา
ใคร
เลยานคือใครวะ
ชื่อมัน
ชื่อตัวไหนอะ
โอเค เคลียร์กอบลินไปอีกรอบหนึ่ง
อ่ะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
โอเคหลังจากที่เราได้แร่ม่วงมานะครับก็สามารถคราฟเป็นชุดได้
กูดูแมปไม่ได้
เอ๊แต่คราฟตรงไหนวะจำไม่ได้
กูขายโลละ
ไหนไกด์อ่ะ อ๋อนี่
ขายโลอะไรเงี้ย
อืมครับเป็นโยโย่ได้
รวยมากขายโล โอ้เช็ค
อืม
ยี่สิบสามกู
โล่นะ
กูขายโลได้แปดกู
เอ๊ะเราจะเอานี่มาจากไหนอะชาโดว์อะไรสักอย่างเนี่ย
ได้ไม่ได้ ไหนอะ
ไอของ
ชาโดอะไรอะ
เราต้องไปฆ่าบอสไอเวิร์มนั่นเหรอ
ชาโดอะไรอะ
ชาโดว์สักอย่างอะ
ไอ้นี่มันเป็นแบบ
เม็ดดำๆ
คล้ายๆแป้น มันมีปากด้วยใช่ปะ
มันเป็นเม็ดดำๆ ไม่มีไม่มี เหมือนจะต้องไปฆ่าบอสหนอนนั่นนะ
ไม่รู้อะ แต่ที่รู้คือกูซื้อที่บาร์ละ เดี๋ยวค่อยตกแต่งแล้วกัน
อืมผมจะคราฟ ผมจะคราฟโยโย่ก่อนแล้วกัน
แท็ก
อืม
ลองวาร์ปมาดูดิ
แป๊บนึง คราฟโยโย่แบบ น่าจะคราฟได้ที่ทางเลยนะ นี่ไง ชิง yeah beautiful
ลองวาร์ปดูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเก็บของ โล่นี่ขายได้ใช่ปะ
มันบอกว่าอะไร They are not a villager มันบอก villager อะไรวะ
วิลเลจเจอร์ไม่พออย่างต่ำต้องมีสาม
แล้ว villager ตรงนั้นมีกี่ตัว
สามนะ ตรงนู้นหรือเปล่า
ตัวนี้ก็สาม
หรอ
ใช่
หรือมันก็ผิดเงื่อนไขอะไรมัน
ที่มัน มันอยู่ไกลเกินกูว่าไอ้ไกลกับไอ้นั่นอ่ะ เดี๋ยวทำบ้านให้มันใหม่ก่อน เดี๋ยวทำบ้านให้มันใหม่ ตอนแรกหาที่วางอันนี้แบบ วางในบ้านไม่ได้ด้วยวางนอกบ้าน วางไว้ตรงนี้แหละเท่ดี
ได้ข่าวว่านายขายได้ราคาแพงนะ
อย่างเหี้ยเลย โป้งจริง
ว่า
กูได้ banner มาเพียบเลยเว้ย
สองโกไปครับ หัวไปครับ
แท็ก
เอาลูกธนูป่ะเพิร์ด
ได้ไหม อะไรวะ
ลูกธนู
เอาเอาเอา
อ่านี่
สวย
เออนี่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 
อะไรวะ
ลูกธนูไหม
เจ๋ง
เอ้ยเฟิร์สเหมือนตอนนี้ตัง
What the fuck สาม
ตังเราจะมีครบสามสิบสามโกแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่า ไอตัวขายปืนมันจะนั่นไหม มันจะพอไหม
กูมีสิบห้า กูมีสิบห้าโกยอ่ะกูซื้อของ
กู อันนั้นเลยนะ กูอดออมซื้อเลยนะไอ้ปืนนั่นน่ะเดี๋ยวจะลองดูว่ามันครบหรือยัง ดูซิว่ามันจะพอไหม
กูคาบแร่ได้
ชึบ อะไรอ่ะ
มันมีชุด มันมีชุดเกราะป่ะวะไอ้อันเนี้ย
เอ็ม พี ซี มีความสุขเหรอ มีดิชาร์จยี่สิบเจ็ดโก damage หกเองแต่มันรัวมาก
แท็กแท็ก
ซื้อมานะครับเจ็บมากบอกเลยงานนี้เจ็บเจ็บ เอาสมดตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมซื้อกระสุนเพิ่มเลยครับกระสุนเลยเจ็ดแล้วก็นะไม่น่าไม่น่าพอ สำหรับการดำรงชีวิตนะครับ จัดมาสักสามพัน นี่มันต้องอย่างนี้เป็นจะแสบ โอเคครับก็คืนนี้เดี๋ยวผมจะสู้บอสอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะสู้เพราะว่าจะเอา ของนะครับเอ้ยไอ้นี่ผมไม่ได้ยัดใส่กล่องนะเนี่ย มันอยู่กล่องไหนวะ ไอเซสซอรี่กล่องไหนวะเนี่ย อ่ากล่องนี้ไปยัดไปนะครับ จากนี้แล้วก็รอ เอ็น พี ซี เจ้ากรอบบินเกิดมานะครับแล้วก็จะเอาอุปกรณ์พวกนี้ไปผสม เพื่อได้เป็นของเล่นใหม่ นะครับ เราทิ้งของที่ผมไม่จำเป็นกัน แต่ทำไมนี่อืมเก็บไว้ดีกว่า เผื่อได้ใช้นะครับไม่ได้เผื่อได้ใช้แน่ๆในอนาคตร่มเก็บไว้นะครับกัน fall damage แล้วก็แหลกซิลเวอร์เก็บไว้ สิ่งที่เราขาดก็คือชุดนะครับชุดเรานี่ ไม่สมประกอบเลย โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ ทำอย่างว่าเลยนะครับ ขอบคุณครับ